เอาเอาให้เห็นกันทุกคนเลยเอาไหนออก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  อืมสามห้า เจ็ดหนึ่งอ๋อ ชัดเจนนะอ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับเอาดินมาลงเนาะเพราะว่ามันแฉะนะครับตรงที่ รถ จอดที่ที่จอดรถของศาลตะเซศาลเยมีศาลตะจันนะครับหลักกิโลให้โชคนะครับวันนี้ก็นำดินนะครับมาถมตรงนี้สิบรถนะครับมาสิบรถเลยถอยมาเลยครับถอยมาเลยครับ ถอยเลยครับถอยเลยครับนี่นะครับศาล ที่จอดรถนะครับตรงนี้คือเป็นที่จอดรถของ อ่าหลักกิโลให้โชคนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนาะเอาดินมาลง นะครับมี เอฟ ซี นะครับ ทางช่องทางศาลนะครับได้ อ่า นำบอกว่าให้เอาดินมาลงตรงนี้หน่อยพอได้เป็นที่จอดรถนะครับ อ่ะวันนี้ก็เลยนำดินมาแล้วนะครับทั้งหมดสิบรถนะครับตอนนี้ก็ได้สามรถแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็อีกก็จะเอาหินด้วยนะครับพอจะเกียดเกียดปุ๊บก็จะเอาหินมาลงนะครับให้ ทางที่ผู้ที่มากราบไหว้ผู้ที่มากราบไหว้ศาลตะซันตะเซเยมีนะครับจะได้มีที่ จอดรถได้สะดวกสบายนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่พอจะดินมาสิบรถเสร็จเราก็จะนำรถมาเกรด มาเกรดแล้วก็จะเอาหินมาลงนะครับ จะได้อ่าเข้าออกสะดวกสะดวกเนาะ เดี๋ยวทางฝั่งนู้นก็จะได้เอา อ่าหินลงทางข้างหน้าด้วยนะครับรถจะได้เข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับ เอฟ ซี เนาะคุณผู้ชมนะครับสำหรับท่านที่มากราบไหว้ ฮะ ใช่เขาเทดินเทดินแล้วเออที่จอดรถอาจารย์ โอ้อาจารย์ป้อมเดินตรวจงานด้วยนี่ เออเดินตรวจงานเทดิน ไปตกต้มซะล่ะอาจารย์เมื่อคืนฝนตกหนัก เออเนี่ยเทแล้วเดี๋ยวจะเทตรงนี้สิบรถอาจารย์ ใช่ใช่สิบรถ อืม อ๋อเทมาตรงนี้ด้วย ครับ เขาจะได้มาจอดรถตรงนี้ได้ ตรงนี้จอดได้เป็นห้าสิบคัน เขา อาจารย์ป้อมแล้วก็ตรงนี้จะมีห้องน้ำด้วยนี่ห้องน้ำเข้า นี่จะมีห้องน้ำเข้าทั้งหมดสามห้องนะครับตรงนู้นก็จะเป็นโรงจอดรถ ให้กับ เอฟ ซี นะครับท่านไหนมาที่ดึกๆดื่นๆเนาะจะได้มีที่พักที่หลับที่นอน ที่ ร่ม ตรงนี้ก็จะเอา ดินเอาหินมาลง เอาดินลงเสร็จประมาณสิบรถนะครับคุณผู้ชมมันแฉะแล้วก็จะเอา หินมาลงเพื่อจะให้ เอฟ ซี เนาะมีที่จอดรถนะครับอ้าวทำไมไม่เดินทางนี้อาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมจะเทให้เขาเทตรงนี้อีกเขาจะมาเทอยู่ สิบรถ อืม เดี๋ยวกำลังมากำลังมาจะไปงานศพไปบอกเลขเขาก่อนมา ไปบอกเลขเขาก่อนเดี๋ยวจะพาไปเออไปบอกเลขเขาทางโน้นก่อน
แล้วผู้บ่าวสมมุติไปงานศพ คือคือจังมาบอกไฟมันไปบอกคือจะมาถามนี่
ไป
เออใครกันใส่เสื้อดำอยู่เพิ่นว่านั่น
<laughs> เออเดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน อ่ะ อาจารย์
เออไปด้วยกันเดี๋ยว ไปหมดเลยไปหมดเลยแล้ว
เออเออ ตกต้ม
เออเดี๋ยวทางนี้เปลี่ยนเสื้อสีส้มออก
อืม ไหน ครับ อืม อืม ครับ โอ้นั่นบอกเลข เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี เข้ามาน่ะ บอกเลขเขาหน่อย
อาจารย์ป้อมได้ตัวไหนคะ
ได้ได้เลขตัวอะไร ครับ อืมบอกเลขเขาหน่อย ได้หรือยังได้เลขหรือยัง
ได้วันไหน
ได้วันไหนอาจารย์
ได้วันไหน
วันที่เท่าไหร่ อาจารย์ได้วันที่เท่าไหร่บอกเขาก่อน วันที่ ไหน
ได้ตัวไหน
อะไรเนี่ย จับอะไรออกมา ไหน คางคก ทำมันทำไม ไหนว้ายดูอ้ายดูเลขในคางคก อะไรนะ
ดูนะคะนะ อาจารย์ป้อม
หยิบออกมาจากหลักกิโลนะ
อยู่ในหลักกิโลเนาะค่ะเนาะ
เลขอะไร สาม ห้าไหมอาจารย์เนี่ยเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาจับได้ไหมล่ะทีนี้ นี่
อ่ะ
อาจารย์ป้อมเฮ้ยเลขสวยด้วยนะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
อะไร สวยด้วยจ้ะ
มีอะไรมีอะไร
อาจารย์ป้อมจับเลข คางคกเขานอนอยู่ในหลักกิโล
อืม
คางคกนอนอยู่ในหลักกิโลเลยจ้ะเด้อ
คางคกนอนในหลักกิโลอาจารย์ป้อมหยิบขึ้นมา เป็นเลขอะไรอาจารย์ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ป้อมทำมือให้ดูนะครับว่าได้เลขอะไร
สวยนะคะ
เลขอะไรอาจารย์
ป้อมได้ตัวไหนคะ
คางคกอยู่ในหลักกิโล อาจารย์ป้อมกำลังดูเลขอยู่เด้อ
ได้หรือยังอาจารย์ ตัวไหนอาจารย์
เป็นตัวไหนเนาะอาจารย์
สามห้าหรือเปล่าอาจารย์ อะไรอาจารย์ เลขอะไรบอกหน่อย อาจารย์ป้อมเขาจับคางคกได้คางคกอยู่ในหลักกิโล เลขอะไรอาจารย์นะดูซิดูให้ชัดๆเด้ออาจารย์เด้อส่องคักๆเนอะส่อง ส่องดูดีๆอาจารย์
ตอนนี้ เอาอีกแล้วครับอาจารย์ป้อม
ง่าย
เฮ้ยอะไรเนาะงาน
ถูกใจแล้วทีนี้ถูกใจแล้ว
เจอเอ่อคางคก อยู่ใน
มาเบิงมาเบิงเพิ่นว่า
หลักกิโลนะครับ
เอามาเบิงมาเบิงเพิ่นว่า
เลยจับลงมาที่ ดูว่าจะมีตัวเลขตัวไหน
เอาเบิงเลขหยังเอาเบิงกัน
เก้า
ฮะ
เก้าไทยไหมคะ เนาะอาจารย์เนาะเก้าไทยไหม เนาะ
สาม
สาม
ห้า
ห้า
หนึ่ง
สามห้าหนึ่งโอ้เห็นเหมือนผมเลยสาม
ห้า
ห้า หนึ่ง
สามห้าสอง
สามห้าหนึ่ง
ห้าอย่าง
สามห้า
สาม
ห้า
หนึ่ง
หนึ่งสองเหรอ
สองหนึ่ง อ่ะ
สามห้าสองหนึ่งเหรอ
เอาจะถือไว้ให้มาเอาบอกตรงนี้
เอาบอกเอาลุกขึ้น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 
บอก
โชว์โชว์
อยู่นี่นะครับอยู่ในมืออยู่ในมือ
เอา เลขอะไรชัดนี่นี่มายืนตรงนี้นี่เอามายืนฝั่งนี้มายืนฝั่งนี้อาจารย์
อยู่ในมือ
เออ
เอาดูนะครับนี่อยู่นี่นะครับนี่
อ่ะมายืนฝั่งนี้เอาชัดๆเลยเอา
มีไหม
เอาให้ชัดๆเอาให้ชัดๆเลยทีนี้เอา
มีไหมดูแล้วครับด้วย ห้าเจ็ดมีนี่ขืน
เอา
เอาใหม่เอาใหม่นะ
เอาไหมเอาไหมเขาบอกว่าเอฟ
เอาใหม่เอาใหม่
นั่นไง อ่านี่นี่มีอยู่นี่เลยนี่อ่ะชัดเจนไหมเอา
อ๋อเอาเอาชัดเจนแล้วทีนี้
ค่ะ
อืม
ผมเป็นคนนะคะมาเบิ่งอาจารย์ปอมพันไหหวยนะคะเนาะ
ครับ
หวยข้างโคปันอยู่ในหลักเสากิโลนะคะเนาะ
ไหนสามโอ้สามห้า โอ้ห้าอยู่ฝั่งนี้สามอยู่ข้างหน้า สามอยู่ข้างหน้า อ่า
แล้วก็เจ็ด
เจ็ดเออ
อ
แล้วก็หืนึ่ง
ม
เจ็ดหนึ่งอ๋อเจ็ดหนึ่ง เห็นแต่สามห้าสามห้ามันชัดอยู่อาจารย์
ชัดมากนะสามห้าเนาะ
สามห้ามันชัดอยู่
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
แต่ว่าเจ็ดหนึ่งมองไม่เห็นอาจารย์เอออหย่างเหรอ
เอา เขียนโอ้เขียนเขียนอ่าดูดูดูครับดู
ครับ เอา เอาเดี๋ยวซูมให้เบิ่งคักๆมันกันนะเอา เออตัวนั้นเนาะ สาม ห้าห้า
ห้า ห้า
ห้า ห้าอ่าห้าครับ ฝั่งเจ็ดหนึ่ง
เจ็ด หนึ่ง
อื
อ๋อ
ม
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
สาม
ข้างบน
ห้าโอ้ยชัดจริงๆดูในโทรศัพท์มันจะชัดเลยค่ะ ใช่ชัดแจ๋วมากโอเค ชัดมาก
ครับ
ถ้าดูถ้าดูอย่างนี้ไม่มองไม่เห็นหรอกต้องดูในโทรศัพท์มันจะเห็น
อืมครับ
อืมสามห้าเอาให้เห็นกันทุกคนเลยเอาไหนมือนิ่งๆมือนิ่ง
สามห้าเจ็ด
ไม่เห็นนะฝั่งนี้
ๆมันร้องออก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 
โอ้
อืมสามห้า เจ็ดหนึ่งอ๋อ ชัดเจนนะชัดเจนแล้วอาจารย์ชัดเจนแล้ว โอ้โหสุดยอดเลย ไหนอ๋อเขาอยู่ในรูนี้ เอาเข้ารูเข้ารูคืน เอาเขาไปในรูคืนแล้ว
เลข
อ๋อ
เลขตัวเดียวกันกับเด็กจับ
ว้า
จ้ะ
อ๋อ
ห้าหนึ่งห้า
นี่เหมือนกันนะคนนี้จับเลยนี่
เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้าอาจารย์ป้อมเนี่ยเด็กจับได้น้อย
นี่คนนี้จับ ปิงปองได้เจ็ดหนึ่งห้า
นี่นะครับด้วย สัตว์เลี้ยงของอาจารย์ป้อม
เลี้ยงไว้บ่ตรงนี้ อาจารย์
ต้องไปจับมาอีกตัวหนึ่งอาจารย์
อาจารย์เลี้ยงไว้บ่ตรงนี้ ทำไมได้มาเจอเลยมาเจออยู่ในรูเลย
นี่เด้อค่ะ อยู่ในรูที่เสาหลักกิโลเด้อจ้ะอาจารย์ป้อมมาเจอพอดีเลย
ครับ
เจ็ดอืมฟันธงอีกที
เอาไหมเอาไหมหนึ่ง
หนึ่ง เอาอีกที่หนึ่งสิอาจารย์
ที่หนึ่งสิ
มันมองไม่เห็น
ขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะเอา ตั้งใจเอาตั้งใจดูแล้วทีนี้ตั้งใจดูแล้วอ่ะ
ตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจนะครับตั้งใจ
ตั้งใจดูนะเพื่อนว่า เอาตั้งใจดูแล้วครับ
เอาใหม่
สะ
สาม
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 ห้า
เจ็ด
เจ็ด
สามหาเจ็ดเด้อค่ะมาเบิ่งเด้อค่ะ
เจ็ด
เออเอา
หนึ่งโอ้ไห่สี่ตัวเลยเจ้ามือเขาสิขายบ่นี่สี่ตัวนี่
เลขเรา
<laughs> ให้สามห้ากับเจ็ดหนึ่งเนาะ
เอาไปจด เดี๋ยวไปเอากระดาษให้เดี๋ยวไปเอากระดาษให้จดจดจด
สามแล้วก็ห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง
อืม ขั้นคากเลยขี่ขั้นคาก เลยข้างคก
สาม ห้า หนึ่ง
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
อ่ะถอดออกมาถอดออกมา
ถอดสแควร์ดู
สาม อ๋อ
อ๋อ
สัวผลให้สามโต้สาม
เอาเอา อืม
ห้าเจ็ด
กลับเอา
สามห้าเจ็ดอาจารย์
ค่ะที่เพิ่นจับมาเมื่อหันนะคะเนาะเลขข้างของคนตัวนี้น้อยค่ะ แต่เพิ่นมีความสามารถเห็นเห็นเห็น
สูตรคำนวณ
อืม
เลขได้
สูตรคำนวณสูตรคำนวณเอา
ค่ะความสามารถเห็นเลขสี่ตัวเนาะค่ะเนาะ เราเลยจะมาจับ
สามห้าเจ็ดหนึ่งเอาถอดออกมาแล้ว
จับเลขออกมาให้ค่ะ
เอา ให้แค่นี้เองบ่อาจารย์
เอาโชว์
เอาปึ๊บ
เอายังยังสองตัวยังไม่ได้
สามสองตัวแล้วนี่
เอา
สามห้า ปึ๊บ
เจ็ดหนึ่งโอ้
เจ็ดหนึ่งโอ
สวยสวยเลย้
นี่เลยบ่
เอาโชว์
เจิดโชว์โชว์โชว์อาจารย์ จับได้คืออาจารย์ป้อมเลยบ่ครับ
เออ
เด็กหน่อยบางหนึ่งคนจับได้ตัวบางหนึ่ง
อืม บ่ โอ้จับได้ตัวใด
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้าโอ้ยตัวเดียวกันกับอาจารย์ป้อมเลยเนาะ
ซับไปซับมา
สับไปสับมาครับตัวเดียวกันเลยวนอยู่ในหลักกิโลอยู่เลยเนาะ เลขวนๆอยู่ในหลักกิโลนี่นะ เลขไปอยู่ในโอ้มันเข้าไปลึกเลยตัวนี้
เราจะไปเห็นจังไหนเป็นจริงขาดก่อน
แล้วก็ซอบของเราเลย
ไป
เราเห็น
ไปซองเห็นแบบไป
จับให้เขาหน่อยอาจารย์
จับให้น้องหนูเป็นทุนการศึกษาหน่อย
จับให้น้องเอ้าที่ว่าสามหาเจ็ดน่ะมีบ่เปิดมาเบิ้ง
จับให้หน่อยค่ะ จับจับอาจารย์ต้องจับ
สามห้าเจ็ดเอามาให้ให้ให้พี่เขาหน่อย
ให้น้องหนูให้จับให้หน่อย จับให้หน่อย
จับให้หน่อยอาจารย์
ตอนนี้อาจารย์กำลัง
อาจารย์กำลัง
จับให้เป็นทุนการศึกษาหน่อย
จับเป็นเอาเราให้ได้รางวัลที่หนึ่งด้วยอาจารย์ อาจารย์ป้อมลุ้นลอตเตอรี่แล้วฮะ
นี่ไงสามห้าเจ็ด
ไหนเออนี่เอามาเลยนี่เอามาให้เพื่อนนี่ดีกว่าสามห้าเจ็ดนี่
เอาเอาเอา
เอาเอาเอามา
มันมีสองใบนะคะ อ๋อมี
อืม
อันนี้บ่มีบ่เอา
บ่เอา เห็นบ่สัตว์แนมบ่สัตว์อีกเอามาใบหนึ่งก่อน
ในห้าห้าเจ็ด นั่นแหละสามห้าเจ็ด
โอ้อาจารย์
ดึงอย่างนี้เลยเด้อมันจะเล่นยากเด้อแต่มันใส่ได้อยู่ดอกบ่เป็นหยัง
อ๋อ
อ้าว
รุ่นรุ่นอาจารย์รุ่นรุ่นรุ่นอาจารย์เอาตัวไหนเนาะให้เนาะอาจารย์เนี่ย คือมันรุ่นคักรุ่นแน่แท้เนาะนี่เนาะ
มันสวยงามนะคะมัน
หืม
ขึ้นเงินได้อยู่
อันนี้ได้ไหมอาจารย์นี่ ฮะ มักบ่นี่ ฮะ เอาใบนี่เลยบ่ สิไปขึ้นเงินอ๋อ
อีกใบไหมคะ
เอามาค่ะใบขึ้นมาทุกบาท
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ